ถึงแล้วสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ พี่น้องข้ามเข้าไปฝั่งนู้นก็เยอะเหมือนกัน แต่ป้าไม่ไปนะคะ รอคุณลุงอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้ก็รอ คุณลุงกับพี่ปอยตูมนะคะเข้าไป แต่ป้าไม่เข้าไม่อยากเข้าไปป้าเหนื่อยไม่อยากเดิน แดดก็ร้อนมากเลยเนาะ
มาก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 ยกที่เราไปเนี่ยนี่ ได้แล้วผู้สาว ป้าทิมแล้ว ว่าย ยกมือขึ้นซาซา วางซื้อได้ไหมครับซื้อเฮ็ดกินอยู่ข้างล่าง ไปแน่ไปกิน กินก่อนกินก่อน มีมองไปกินอยู่ กินอยู่ใส่อยู่วัดน้ำแดง แล้วมองมันสิได้ก่อนเลยมองมันสิได้โอละเนาะ ไม่ สองคนเอากัน
พี่น้องก็ข้ามก็ไปเที่ยวฝั่งนู้นนะคะก็ได้ซื้อของติดไม้ติดมือกันมาเพราะเขาไม่ซื้อเยอะเนาะ
ป้ายทะเบียนนะครับอุบลราชธานีนะครับ585 585พาซูเปอร์มาขยับรถเลยนะครับ585นะครับป้ายทะเบียนอุบลราชธานี ยี่ห้ออีซูเด้อพี่น้อง อีซูขอไข่งองูนะครับ866นะครับอุบลราชธานีเหมือนกันนะครับ866อุบลราชธานีเด้อ นะครับ ขยับรถให้เพิ่นถ้าซูเปอร์มาถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับขยับรถนะครับ866นะครับ866นะครับแล้วก็585หมายเลขทะเบียนรถ585แล้วครับ866นะครับพี่น้องขยับรถให้เพิ่นนำเด้อเพิ่นมารอแล้วนะครับรถตอนได้ติดรอออกได้นะครับออกบ่ได้เด้อ ซูเปอร์รถนะครับซูเปอร์รถ585นะครับมาฮอดแล้วขยับรถให้เพิ่นนำ นะครับก็6 866เด้อพี่น้องซูเปอร์มาขยับรถเลย866เป็นรถอีซูนะครับป้ายทะเบียน585 585มากับซูเปอร์มาขยับรถเด้อนะครับ ครับ866นะครับ866 866นี่อยู่บองเดียวกันนี่แหละครับผม พอดีรถรุดไว้ 2คันเลยนะครับ
โอ้โหพี่น้องมาเยอะมากเลยจริงๆนะคะ มาเที่ยว
ตอนนี้ด่านตรวจนะครับเป็นด่านตรวจผ่านแดนนะครับจุดตรวจผ่านแดนนะครับ
ถึง ช่องตาอูนะคะ
ตรงนี้เด้อพี่น้องต้องเข้าใจนำ
พี่น้องก็เข้าไปแล้วก็ออกมากำลังทยอยกลับออกมาเยอะนะคะ
เป็นจุดตรวจผ่านแดนของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ประจำจุดผ่านแดนนะครับชั่วคราวช่องตาอูนะครับนี่เพิ่มว่าจุดผ่านแดนชั่วคราวนะครับ หรือว่า จุดผ่อนปลนช่องตาอูนะครับ ต้องคัดกรองนะครับ ต้องคัดกรองต้องให้คำแนะนำนะครับ ต้อง <laughs> โอ้ยใจสิขาดอีกแล้ว โอ้ถ่ายครับถ่ายช่องตาอู จุดผ่านแดนชั่วคราวนะครับหรือว่าสองทางธรรมศาสตร์นะครับ ตรงนี้เด้อนี่ ระหว่างบุญทลิกนะครับ เมืองบุญทลิกกับเมืองสุขุมานะครับ ตรงนี้เด้อ ผู้ใดก่อนจะเดินทางกลับนะครับขึ้นรถหรือบอท่านขึ้นรถต้องตรวจสัมภาระของท่านให้ก่อนเด้อ นะครับ ว่าบัตรเงินหายมีอะไรหายไหมนะครับ ที่เดินทางมาต้องดูนะครับบนไปฮอดบ้านแล้วโอเอานะครับ เดี๋ยวผมจะได้แจ้งเด้อประชาสัมพันธ์ให้นะครับช่วงนี้แบตบ่ทันเบิดถ้าแบตเบิดนี่จบเลยนะครับ วันพุธเจอกันใหม่นะครับ หลังจากมื้อนี้ไปนะครับ หลังจากทำการปิดนะครับ ปิดจุดผ่อนปลนนะครับ วันจันทร์ที่17นะไปเจอกันวันพุธนะครับบัด เจอกันวันพุธเด้อที่ฮอดพุ่นนะครับเว้น1วัน แม่นจันทร์พุธศุกร์นะครับ ตรงนี้ให้บริการอาทิตย์ละ3วันจันทร์พุธศุกร์จำไว้เด้อพี่น้องยังกระสร้างมันวันที่หลงแน่กระสร้างมันอย่าหลงแต่วันจันทร์ <laughs> วันพุธวันศุกร์น้องผู้ใส่นี่บ่เขียวขาวมานี่มา นี่เวียนมาทั้งไอ้มาทั้งพี่ แยกเลยนะครับนี่แยกขาดเลย นี่มันเกินที่กำหนด เกินที่ เดี๋ยวโล่งเลย มากี่คน
ดูบรรยากาศพี่น้องนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะเขาข้ามเข้าไปที่ฝั่งลาว
ทำไมเอาน้อง น้อยก็ต้องเอาออกนะ ตัวนี้มัน
เนาะกลับเข้ามาก็ซื้อของได้ไม่เกินที่กำหนดนะคะ
แกออกนะ
ซื้อมาได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ต้องมาตรวจ
ตัวนี้ก็เกินแล้วนะ ถ่ายเขา
ว่าได้อะไรออกมาบ้างเนาะ คุณลุง
น้อง
ไปกับพี่ปอยพี่ตูมยังไม่ออกมาเนาะ
เกี่ยวบ่ ยังไม่ได้เขียน เขาจะถือจับแล้วจะ
ป้าไม่เข้าไปป้ารออยู่ฝั่งนี้
อันนี้ไอ้แนะนำให้
ถ่ายรูป
ไม่เอา
ดูรอพี่น้องเรา
โอเค แน่เนี่ย แน่เนี่ยนี่ไปห้อยกรุงเทพเขาบ่จับเลย ตัวนี้จะเป็นประเด็นอยู่ เอามาพี่น้องมาบัดนี้ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับจุดคัดกรองจุดแนะนำนะครับผมจะให้คำแนะนำกับพี่กับน้องนะครับกับน้องกับนงกับพ่อกับเมียก่อนจะผ่านจุดนี้ไปนะครับ เพื่อบรรทัดฐานของพี่น้องนะครับถ้าเป็นโดนไปปรับมารับรองว่าเขาบ่ได้ปรับผม 100% เขาปรับพี่ปรับน้องนะครับเสียเวลาเสียเงินเสียทองครับปรับนะครับนี่ วันนี้ครับพี่น้องขนาดที่หัววันช่วงเทศกาลนะครับเจ้าหน้าที่นี่เต็ม 100% นะครับ ถึงมื้อนี้นะครับมีตั้งด่าน จุดสกัดนะครับจุดตรวจจุดบริการอย่างต่างๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่นี่มีหลายหน่วยงานนะครับหลายหน่วยงานที่ให้คำแนะนำนะครับ ส่วนผมอยู่ในงานไหนฝ่ายปกครองนะครับนี่มีด่านกักกันสัตว์อุบลราชธานีนะครับแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมน นะครับหนึ่งด่านศุลกากรช่องเม็กนะครับนี่ มันมีเยอะนะครับนี่ทุกหน่วยงานแล้วก็หน่วยงานของเจ้าหน้าที่ของตชดนะครับ2251นะครับที่ปฏิบัติงานตรงนี้นะครับแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ไซเตสนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ โอ้เยอะแยะเลยนะครับนี่ทุกหน่วยงานนะครับที่ ร่วมบูรณาการร่วมตรงนี้นะครับนี่ อย่าลืมว่าพี่น้องตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเข้าออกระหว่างประเทศนะครับ เงื่อนไขมันก็เยอะแยะนะครับบ่แม่นว่าไปให้ไปหน้านะครับเพียงแต่ไหนเพียง <laughs> ตรงนี้ต้องเอาระเบียบนะครับมาเป็นเกณฑ์นะครับ ผมจะบอกเอาคำบอกมาเป็นเกณฑ์นะครับเอาระเบียบตามพรบนะครับการนำเข้านะครับสินค้าใดได้ซ้ำใดนะครับสินค้าใดบ่ได้ นะครับผมจะแนะนำนะครับ ถ้าผมแนะนำแล้วพี่น้องบ่ต้องมีอารมณ์เด้อ บ่ต้องมีโมโหโทโสบ่ต้องมีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องต้องแนะนำนะครับตามที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำนะครับแล้วก็ลองพี่น้องต้องปฏิบัติตามเท่านั้นนะครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดคัดกรองแล้วนะครับนี่พี่น้องซื้อของจากประเทศเพื่อนบ้านเขาในราชอาณาจักรแล้ว นะครับนี่พี่น้องกับมาฮอดนี่ฮอดเลยนะครับนี่ถึงแล้วเนี่ย นะครับ ดังนั้นผมต้องคัดกรองให้นะครับเมื่อคัดกรองเสร็จสิ้นกระบวนการคัดกรองแล้วพี่น้องเดินทางกลับโอเคนะครับขอให้ปลอดภัย เดินทางกลับ
ขอโทษนะคะถามได้ไหม
หอดบ้านหอดซองบุญละ
เวลาที่ถ่ายคลิปนี้เอาไปลง YouTube ได้ไหม
เขาได้ขายบ่ มันก็ได้เมาบ่เนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> แต่ว่าเราเมาเราบอกขับเลยย่ายนี่คือว่าเมาไม่ขับนะครับคนที่ขับคือ
อ๋อดีจังเลยนะ
ตา เราบอกเมา
ได้ถามเจ้าหน้าที่
<laughs> ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
เพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่าสามารถเอาไปลง YouTube ได้นะคะเดี๋ยวป้าเปียก็จะคงได้แบ่งปัน
แต่คนที่เมาขับมันผิดกฎหมายนะครับ
เล่าสู่กันฟังด้วย
ไปย่ายไปวันนี้
เรื่องราวด้วยภาพตรงนี้นะคะ
ไม่ดีเนาะ
ป้าไม่ต้องพูดอะไรเล่าเรื่องด้วยภาพนะคะ
มานี่นะเอาแนะนำเลยให้ออกเลยนะแบ่งเลย
สาร
ไม่เป็นไร เราทำตามกฎหมายนะครับนี่
ด่าน ข้ามแดนชั่วคราวหรืออะไรนี่แหละเพิ่นว่านะ
ไม่ได้ร้องเรียนเราไม่ได้ อย่าไปคิดเขาย่านเขาร้องเรียนนะครับพี่น้องเอาสิ่งที่ถูกต้อง
ช่องตาอูนะคะ
เราปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เราไม่เราบริคุกคามพี่น้องนะครับเราปฏิบัติให้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เขาให้เท่าไหร่เราเท่านั้นนะครับตามพรบ กฎหมายคุ้มครองเราอยู่ <laughs> ยังบอกพรบเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะพี่น้องพรบการนำเข้านะครับ ผ่อนปลนก็ผ่อนปลนให้นะครับการอนุโลมก็อีกเรื่องนะครับ
ด่านผ่อนปรนนะคะด่านผ่อนปรนชั่วคราว ช่องตาอูนะคะ ข้ามเข้าไปที่ฝั่งลาวนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้
มาหอดตรงนี้ละเลยมาตรงจะมาแวะกัน ยางกันทั้งนั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้นนั่นละโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกลุ่มนี้เยี่ยมมากนะครับนี่มาหอดนี่บ่แวะเลยก็คือตรงไปเลยนะครับพี่น้อง มาหอดวิทย์ด้วยจังแวะบาน มันเป็นน้ำพุน้ำเสือแดง <laughs> ไปลองเพลงเนี่ยจะเพลงไป โบนอยู่ห่มมันจะต่อไป กลุ่มนี่กินอย่างเดียวไป เวลาเผาเร่งเขาไว้เลยอีหลาเด้อ 15:30ผมปิดเด้ออย่าเรื่องว่าผมปิดนะครับ ตรงนี้ขอให้แจ้งน้ำว่าบ่เอานะครับ บ่เอาเวลาราชการนะครับเอาเวลาระหว่างประเทศนะครับที่พูดคุยกันรับระบบ เนี่ยรถที่เสร็จแล้วเขาขึ้นมาได้
พี่น้องก็มีทั้งผู้ที่กำลังเข้าไป
กินเข่าจน
ฝั่งลาวนะคะแล้วก็มีทั้งพี่น้องที่กำลังกลับออกมาเดินสวนกันไปสวนกันมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
ไอ้ยุทธกินข้าว
ผู้ที่มาก่อนผู้ที่มาแต่เช้า แล้วก็ผู้ที่เพิ่งจะมาเหมือน ทีมของป้านี่ก็เพิ่งจะมานะ แต่ป้าไม่เข้าไปนะ รอคุณลุงอยู่ฝั่งนี้นะคะ <coughs>
ทั้งนั้นล่ะ เอาว่าที่ขนาดเนาะ
อุ้ยหนักนะ
เมื่อวานก็ไปพาเครื่องกันบอก
บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ พี่น้อง
แบ่งผู้ละเครื่อง
บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ โอ้วันไม่วันต่อไปเห็นไหม บ่โอเค
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บรรยากาศป้าก็เล่าสู่กันฟังเนาะ
ย้ายหนึ่งเป็นว่าบัดหาเห็นคนงามนั่นถามดีขนาดมันว่า
กี่นาทีแล้ว
เห็นคนขี่ไล่เขาบ่ตรวจเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้อ
โอเค
โอ้ย
เอาไปให้เพิ่นตรวจก่อน คุณลุงกลับออกมาแล้วนะคะ กับทีมพี่ปอย แล้วก็โอ้ป้าก็รอนานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
<laughs> ไปแล้วไปแล้วกลับแล้ว